บทที่หนึ่ง พระชายาป่วย ตอนที่สิบสี่ สวนผลไม้ หลังจากหนีออกจากอ่างอาบน้ำแบบตัวเปล่าเปลือย ฉันก็รีบหาชุดมาใส่ทันที แย่แล้วสิ ดูท่าทางเขาจะโกรธไม่น้อยเลยแฮะ การที่ฉันแอบเปิดน้ำร้อนเอง โดยไม่ขออนุญาตอาจจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ ถ้าไม่หาทางแก้ไข บางที ฉันอาจจะถูกทิ้งตั้งแต่วันที่สองของชีวิตในฐานะสัตว์เลี้ยงก็ได้ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะฉันมีแผนดีๆที่ทุกฝ่ายจะได้ประโยชน์ร่วมกัน เมื่อวานฉันยังคงรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ลิ้มรสขนมหวาน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะฉันไม่ได้เป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่รอให้คนอื่นให้อาหารเท่านั้น ฉันเป็นภูตวิเศษสุดโกงที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ ถ้าไม่มีของหวานให้กินงั้นฉันก็ปลูกมันขึ้นมาเองเลยสิ เมื่อพูดถึงภูตหลายคนคงนึกถึงป่าดอกไม้และผลไม้ใช่แล้ว ผลไม้ ฉันจะปลูกต้นผลไม้ที่ทั้งฉันและทุกคนสามารถเพลิดเพลินไปกับรสชาติหวานอร่อยได้ ฉันจึงเริ่มมองหาสถานที่ที่เหมาะสมกับการปลูกต้นไม้ โดยที่ไม่ไปรบกวนคนในปราสาท ก่อนอื่นสวนหลังปราสาทคงไม่เหมาะแน่ เพราะที่นั่นได้รับการดูแลเป็นอย่างดี พุ่มไม้ถูกจัดแต่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย หากฉันปลูกต้นไม้แบบมั่วซั่วลงไป คงทำให้คนดูแลสวนโกรธจนเป็นเรื่องใหญ่ อีกทั้งลานหน้าประตูปราสาทก็ใช้ไม่ได้ เพราะปูด้วยหินทั้งพื้นไม่มีที่ให้ต้นไม้เติบโตเลย และที่สำคัญฉันก็ขี้เกียจเดินไกล ถ้าต้องไปดูแลต้นไม้ฉันอยากได้ที่ที่อยู่ใกล้ห้องพักของฉัน พอสมควร ปราสาทนี้มีโครงสร้างเป็นรูปตัว ยู โดยที่ประตูหน้าหันไปทางทิศใต้ มีส่วนกว้างอยู่ทางทิศเหนือ ส่วนห้องของฉันอยู่ทางปีกขวาของตัว ยู หรือก็คือทางทิศตะวันตกของปราสาท ฉันจึงมุ่งหน้าไปยังโซนฝั่งตะวันตก มองหามุมที่ไม่โดดเด่นไม่ได้รับการดูแลมากนัก แต่ยังมีแสงแดดส่องถึงและไม่มีพื้นหินปูอยู่ บริเวณนี้มีอาคารเล็กติดกับตัวปราสาท เชื่อมต่อกันด้วยทางเดินลอยฟ้า คงเป็นอาคารส่วนขยายของปราสาทเอง ถัดออกไปอีกหน่อย มีอาคารอีกหลังที่ดูมีสไตล์แตกต่างกัน บริเวณด้านหน้าของมันเป็นลานกว้าง มีอัศวินอยู่หลายคนดูแล้ว อาคารนั้นน่าจะเป็นโรงเรือนของอัศวิน ส่วนอาคารที่ติดกับปราสาทดูมีรูปทรงแปลกตา ฉันเดินสำรวจไปตามทางเดินลอยฟ้า จนไปเจอจุดที่เป็นทางตันตรงนี้ไม่มีการปูพื้นหิน และมีแต่หญ้าขึ้นรกเต็มไปหมดแสดงว่าไม่มีใครมาดูแลแน่ๆ อืม แม้แดดอาจจะส่องมาได้น้อยไปหน่อย แต่หญ้าที่ขึ้นเต็มพื้นที่บ่งบอกว่าพืชยังเติบโตได้ดี และที่สำคัญไม่มีใครสนใจมุมนี้แน่นอน ฉันจึงตัดสินใจปลูกต้นไม้ที่นี่ จะปลูกต้นอะไรดีนะ ต้องเป็นผลไม้ที่หวาน อร่อยกินง่าย แม้ตัวฉันจะมีขนาดเล็ก และต้องให้มนุษย์กินได้ด้วยเอาล่ะ มาปลูกกันเลย เมล็ดพันธุ์ค่อยๆงอกขึ้นมาดีมาก น้ำคงไม่ต้องรด เพราะตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ แล้วมีอะไรที่ต้องทำเพิ่มอีกไหมนะ เอาเป็นว่า ฉันจะสวดภาวนาให้ต้นไม้เติบโตได้ดีแล้วกัน ขอให้เติบโตแข็งแรง ขอให้มีผลไม้แสนอร่อย เครื่องหมายตัวหนอน ต้นไม้ค่อยๆเติบโตพุ่งสูงกว่าตัวฉันไปจนถึงระดับเอวของมนุษย์ อืม คงยังเก็บผลไม่ได้ในทันทีงั้นวันนี้ พอแค่นี้ก่อนแล้วมาดูกันว่าในอนาคตมันจะออกผลเป็นแบบไหน ฉันกลับไปที่ห้องแล้วเริ่มปรับปรุงกรงนกของตัวเอง อย่างแรกคือ ถอดคอนไม้ที่ห้อยลงมา ซึ่งดูเหมือนเชือกแขวนคอ ออกจากนั้นฉันก็เพิ่มผ้าห่มให้พอดีกับเบาะที่อยู่ในกรง เพราะเมื่อคืนฉันนอนแล้วรู้สึกว่ามันเย็นเกินไป สุดท้ายฉันต้องการความเป็นส่วนตัวฉันจึงหาผ้าม่านหนาสีแดงเข้มแบบที่คล้ายกับผ้าม่านเวทีในโรงยิมของโรงเรียนมาติดรอบกรง เพิ่มขอบด้วยลายปักไหมทองให้ดูหรูหราให้สมกับเป็นที่พำนักของสัตว์เลี้ยงแห่งราชวงศ์ เมื่องานทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ฉันก็เอนกายลงนอนในกรงนกที่ตกแต่งใหม่อย่างภาคภูมิใจ พรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่แจ่มใสด้วยเถอะ บทที่หนึ่ง พระชายาผู้ล้มป่วย ตอนที่สิบห้า คำสาป ถ้าให้เสด็จแม่ทรงแช่น้ำนี้โรคภัยของพระองค์จะหายใช่หรือไม่ ข้าถามหัวหน้าคณะนักเวท โอกาสสูงมาก พลังเยียวยานี้ช่างมหาศาลเกินกว่าจะมองข้าม หัวหน้านักเวทตอบพลางมองอ่างอาบน้ำที่บัดนี้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สีหน้าของเขาดูปีติยินดี จนข้ารู้สึกหนาวสะท้าน เสด็จแม่อาจทรงหายจากโรคได้จริงๆ เช่นนั้นเราต้องรีบให้เสด็จแม่ทรงใช้สระน้ำนี้โดยเร็ว จัดเตรียมเดี๋ยวนี้ แทนที่จะไปขอร้องให้ท่านพูดช่วยรักษาเสด็จแม่ การให้พระองค์ทรงแช่น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ดูจะเป็นทางออกที่รวดเร็วกว่า อีกอย่างท่านพูดก็หายตัวไปอีกแล้ว แต่หากมองอีกมุมนี่อาจเป็นโชคดี เพราะก่อนหน้านี้เราพบแต่ปัญหาที่หาทางออกไม่ได้เลย แต่เพียงท่านพูดปรากฏตัวปริศนาทุกอย่างก็คลี่คลายนี่ก็นับว่าเราโชคดีมากพอแล้ว แต่ถึงฝนจะตกไปบ้าง การจะเติมน้ำเต็มอ่างในภาวะขาดแคลน เช่นนี้ดูจะเป็นปัญหาไม่น้อย พี่ชายกล่าวด้วยสีหน้าลำบากใจสระอาบน้ำแห่งนี้น่าจะเชื่อมกับอ่างเก็บน้ำหลัก แต่เพราะภัยแล้งเราจึงกันน้ำไว้ใช้กับการเกษตรมาโดยตลอด และไม่ได้เปิดใช้โรงอาบน้ำนี้มาสองปีแล้ว แม้ข้าจะไม่ค่อยรู้เรื่องการเกษตรนัก แต่จากปฏิกิริยาของพี่ชายการใช้น้ำหนึ่งอ่างใหญ่น่าจะส่งผลไม่น้อย แต่หัวหน้าเหล่าสนมกลับส่ายหน้าปฏิเสธ มิใช่เพคะ พระเชื่อว่าน้ำนี้เป็นฝีมือของท่านพูด เพราะเมื่อครู่หม่อมฉันให้ตรวจสอบแล้ว ปรากฏว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำไม่ได้ลดลงเลย ว่าไงนะ ถ้าเป็นเช่นนั้นถึงฝนจะไม่ตกก็ไม่มีปัญหาการขาดแคลนน้ำอีกแล้ว ท่านพูดช่างเป็นพระคุณแท้ๆ พี่ชายเปลี่ยนจากสีหน้ากังวลเป็นรอยยิ้มกว้าง ในเมื่อท่านพูดเพียงลำพังสามารถแก้ไขปัญหาของอาณาจักรได้ทุกอย่าง ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะเทิดทูนพระองค์ ข้ารีบมุ่งไปยังห้องบรรทมของเสด็จแม่และเคาะประตู เสด็จแม่ ลูกเองไทเรสลูกกลับจากเอนเนอร์เกียแล้วค่ะยะค่ะ ไร้ซึ่งเสียงตอบรับจากด้านในก่อนที่นางกำนัลประจำพระองค์จะเปิดประตูออก ตั้งแต่ข้ากลับจากแคว้นเพื่อนบ้านเมื่อวานนี้ก็มีแต่เรื่องวุ่นวายทั้งเหตุการณ์ล่าตัวนักโทษและการตามหาท่านพูดตั้งแต่เช้าจรดเย็นข้าจึงยังไม่มีโอกาสมาเข้าเฝ้าพระองค์เลย ตอนที่ออกเดินทางอากาศยังเป็นฤดูใบไม้ผลิแต่ตอนนี้ก็เข้าสู่ต้นฤดูร้อนแล้ว เมื่อก้าวเข้าห้องภาพที่เห็นก็ทำให้ข้าชะงักลมหายใจติดขัด เสด็จแม่ ทรงประชวรหนักถึงเพียงนี้แล้วหรือ ใบหน้าที่เคยงดงามบัดนี้เต็มไปด้วยผืนสีชมพู กระจัดกระจายเต็มทั่วพระพักตร์นี่มันอาการระยะสุดท้าย ข้าจำได้ดีว่าก่อนอดีตเสนาบดีจะสิ้นพระชนม์ พระองค์ก็มีอาการเดียวกัน ตอนนี้ข้ายังเห็นเพียงพระพักตร์แต่คงไม่ต้องสงสัยว่าทั้งพระวรกายคงเต็มไปด้วยรอยผื่นเหล่านั้น เสด็จแม่ ทรงเป็นอย่างไรบ้างคะยะค่ะ อัญญประกาศคู่ คงไม่นานแล้วล่ะลูก อย่างน้อยก่อนตายก็ยังได้เห็นหน้าเจ้า ช่างโหดร้ายเหลือเกินเสด็จแม่ทรงตระหนักถึงเวลาสุดท้ายของพระองค์เองสินะ ข้ากับพี่ชายกลับจากต่างแดนโดยไม่มีข่าวดีเรื่องการรักษาและแน่นอนว่าพระองค์ต้องได้รับรายงานเรื่องนี้ไปแล้วจากที่เคยเปี่ยมด้วยอำนาจและสง่างามบัดนี้แม้แต่เสียงของพระองค์ยังแผ่วเบาเหมือนเสียงกระพือปีกแมลง ข้าขอโทษนะ ที่ปล่อยให้เจ้าต้องเติบโตมาในยุคสมัยเช่นนี้ขอเพียงแค่เจ้าได้มีชีวิตที่มีความสุขก็พอ ถึงเพิ่งกลับมาแต่เจ้าอยากลองไปศึกษาเพิ่มเติมที่เอนเนอร์เกียอีกสักครั้งไหม เสด็จแม่ ข้าตัดบทแทบจะทันที พระองค์ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย และพระองค์ พระองค์จะต้องหายดี อัญญประกาศคู่ ไม่เป็นไรหรอก อย่าฝืนเลยอาณาจักรนี้ คง ไม่ใช่แบบนั้นเพคะ ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือให้พระองค์ทรงแช่พระวรกายในสระน้ำนี้ก่อน อัญญประกาศคู่ หมายความว่าอย่างไร เราพาพระองค์ไปยังโรงอาบน้ำและให้แช่ลงในน้ำศักดิ์สิทธิ์ อะไรกันนี่ ช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน เสียงตะลึงปนดีใจของเสด็จแม่ดังออกมาถึงด้านนอก ข้าน้ำตาแทบไหลเสียงที่เมื่อครู่แผ่วเบาราวกับแมลง บัดนี้กลับดังก้องได้ถึงเพียงนี้ นี่แปลว่าพระองค์ทรงหายแล้วจริงๆใช่ไหม ไม่นานเสด็จแม่ทรงก้าวออกจากห้องอาบน้ำด้วยพระบาทของพระองค์เอง ขณะที่ตอนแรกยังต้องให้นางกำนัลช่วยพยุง บัดนี้ผิวที่เคยเต็มไปด้วยผื่นชมพูหายไปหมดแล้ว กลับมาเรียบเนียนและงดงามยิ่งกว่าก่อนประชวรเสียอีก ข้าได้ยินว่าท่านผู้เสด็จมาเยือนอาณาจักรนี้ ข้าอยากพบพระองค์จัง น่าจะน่ารักน่าดูเลย จริงสินะ แม้เสด็จแม่จะดูเป็นคนเด็ดขาด แต่พระองค์ก็ชอบของน่ารักมาก ข้าจำได้ว่าทุกครั้งที่เห็นลูกแมว พระองค์จะมีสีหน้าประหนึ่งเด็กสาวที่ได้ของเล่นใหม่ เสด็จแม่ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีที่ทรงหายประชวรพระยะค่ะ ขอแสดงความยินดีเพคะ พระชายา พี่ชายและหัวหน้านักเวทกล่าวแสดงความยินดี แต่แล้ว เออ ฝ่าบาทเพคะ นางกำนัลที่ช่วยพยุงเสด็จแม่ในสระน้ำเอ่ยขึ้นอย่างลังเล มีอะไร ตอนที่พระชายาทรงแช่น้ำหม่อมฉันเห็น กลุ่มควันสีดำพุ่งออกมาจากพระวรกายเพคะ ว่าอย่างไรนะ นั่นมันคำสาปชัดๆ คำพูดของนางกำนัลทำให้หัวหน้านักเวทตกใจ ข้าชะงัก นี่หมายความว่าเสด็จแม่ไม่ได้ประชวร แต่ถูกสาปงั้นหรือ บทที่หนึ่ง อาการประชวรของพระชายา ตอนที่สิบหก น้ำชาสายสัมพันธ์ เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่เห็นคือใบหน้าของหญิงสูงวัยที่ไม่คุ้นเคย ใบหน้างามสง่าที่ดูทรงอำนาจของเธออยู่ใกล้จนเกินไป เรียกได้ว่าเป็นใบหน้าระยะประชิดเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าฉันจะถูกย้ายมาทั้งกรงในขณะที่หลับอยู่ ผ้าม่านทึบที่คลุมกรงนกถูกเปิดออกเล็กน้อย พอให้ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ห้องเดิมที่ฉันนอน หญิงสูงวัยตรงหน้าดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เธอส่งเสียงหัวเราะอย่างร่าเริง ขณะที่ม่านกรงถูกเปิดออกฉันมองเห็น ผมเงินจังอยู่ด้วย และเมดที่เปิดม่านก็เป็นเมดคนเดิมที่ดูแลกรงของฉัน รอบๆมีเมดอีกหลายคนยืนประจำอยู่ข้างโต๊ะที่มีชุดน้ำชาและคุกกี้วางอยู่ นี่คือ งานน้ำชาใช่ไหม ทุกคนดูอารมณ์ดีทั้งนั้นแสดงว่าเรื่องในห้องอาบน้ำคงได้รับการให้อภัยแล้ว โลงอกไปที หญิงสูงวัยที่อยู่ตรงหน้าฉันมีผมสีเงินเหมือนกันกับผมเงินจัง ดูท่าจะเป็นแม่ของเธอ ถ้าผมเงินจังเป็นเจ้าหญิงจริงๆ นั่นหมายความว่าหญิงสูงวัยคนนี้คงเป็นราชินี และแน่นอนว่าราชินีคงดูแลผิวพรรณเป็นอย่างดี ดูสิ ผิวเธอยังเปล่งปลั่ง ไร้ที่ติอยู่เลย แม้ว่าพี่ชายทองคำที่ฉันเจอเมื่อวานจะดูเป็นชายหนุ่มเต็มตัว แต่ราชินีกลับยังดูอ่อนเยาว์เหลือเชื่อ น่าทึ่งจริงๆ เมื่อเจอคนมีอำนาจเราควรจะเอาใจไว้ก่อน เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ฉันรีบยิ้มหวานให้ราชินีทันที และเธอก็หัวเราะชอบใจอย่างเห็นได้ชัด คือจิบจอยยิ่งนัก ฉันขอเรียกเธอว่า ราชินีผู้ใจง่าย ก็แล้วกัน แต่ดูเหมือนผมเงินจังจะทำหน้าซับซ้อนขึ้นมาแฮะ ฟื้อฟื้อฟื้อฉันเข้าใจเธอนะ มันรู้สึกแปลกใช่ไหมล่ะ ที่สัตว์เลี้ยงที่คิดว่าภักดีที่สุด กลับไปอ้อนแม่ของตัวเองแทน แต่ช่วยไม่ได้หรอกนะ นี่เป็นเรื่องของอนาคตและชีวิตที่สุขสบายของฉันเอง หลังจากนั้นการสนทนาก็เริ่มขึ้น โดยมีราชินีเป็นศูนย์กลาง แม้ว่าเธอจะไม่ได้ยืนติดกรงอีกต่อไปแล้ว แต่ฉันก็ยังคงเรียกเธอในใจว่า ราชินีใบหน้าระยะประชิด ราชินีถามฉันอะไรบางอย่างซ้ำไปซ้ำมา แต่ฉันไม่ได้ใส่ใจนัก เพราะสิ่งที่ฉันสนใจจริงๆ คือคุกกี้บนโต๊ะ ฉันไม่ได้มองชาด้วยซ้ำ เพราะรู้ดีว่ามันจะดื่มยากแค่ไหน แต่แสดงอาการอยากกินคุกกี้อย่างชัดเจน และดูเหมือนราชินีจะเข้าใจ เธอค่อยๆดันจานคุกกี้มาให้ฉันอะ นี่แปลว่ากินได้ใช่ไหม เยี่ยมไปเลย ฉันรีบกระโดดออกจากกรงแล้วพุ่งเข้าหาคุกกี้อย่างไม่รอช้า หนามาก หนามากมาก ขนาดของคุกกี้สำหรับมนุษย์มันเทียบได้กับเบอร์เกอร์หลายชั้นสำหรับฉันเลยทีเดียว อาจจะถึงระดับ quadruple เบอร์เกอร์เลยก็ได้ แต่ช่างเถอะ ฉันอ้าปากกว้างกัดลงไปเต็มแรง กรอบ แข็งมาก แข็งเกินไป ฉันเคี้ยวไม่ไหวเลย ต้องเปลี่ยนเป็นหักเป็นชิ้นเล็กๆแทน แล้วค่อยๆกินไปทีละชิ้น รสชาติ ไม่หวานเท่าที่คิดแถมยังแข็งอีกแบบนี้เป็นมาตรฐานของขนมในโลกนี้ หรือว่าราชวงศ์ที่นี่จะเน้นสุขภาพกันนะ ไม่ว่าจะยังไงฉันที่กำลังโหยหาของหวานก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แบบนี้ต้องรีบหาทางกินผลไม้ให้เร็วที่สุดแล้ว ตลอดเวลานั้นราชินีก็ยังคงพูดอะไรบางอย่าง ขณะที่ผมเงินจังดูพูดน้อยลงไปเรื่อยๆ ในที่สุดงานน้ำชาก็จบลง และฉันถูกพากลับห้องเดิมผมเงินจังกับเมดกรงนกมองมาที่ฉันตลอดเวลา ทำไมกัน ฉันเริ่มรู้สึกอึดอัดจึงตัดสินใจออกไปสำรวจอีกครั้ง เหมือนจะมีเสียงเรียกจากด้านหลัง แต่ถ้าหันกลับไปตอนนี้มันจะยิ่งน่าอึดอัดกว่าเดิม วันนี้จะไปสำรวจที่ไหนดีนะ ฝนหยุดตกแล้ว แต่พื้นยังแฉะอยู่งั้นสำรวจปราสาทต่อก็แล้วกัน ฉันเปิดแผนที่ออกมา ใช่แล้ว ปราสาทต้องมีสิ่งนี้แน่ๆ ห้องเก็บสมบัติ